ครับสวัสดีครับพี่น้อง มื้อนี้ยายก้อย พาทีมงานไปเบิ่งฟาร์มไก่ อยู่ตะการ เพอกำลังเริ่มสิเลี้ยงไก่ ต้องเบิ่งเด้อพี่น้องให้ผมเพชรก่อนให้ใน หลายๆจังค่อยมาขอเด้อจะท่านฝ่าวขอได้ตอนนี้บ่ท่านได้เลี้ยง ตอนนี้ไปเบิ่งไปเบิ่งพาทีมงานไปติดตามฟาร์มไก่ อยู่ตะการเพิ่นเลี้ยง สี่หมื่น โตข่อยสิเลี้ยงจัก สี่ร้อยโต เป็นการ เริ่มต้นชีวิตใหม่
หาแม่พันธุ์
หลังเกษียณอายุ
อีกอีกสามปี
ผู้ใหญ่บ้าน <laughs> ครับเดี๋ยวติดตามกำลังเดินทางตอนนี้ออกจาก แยก ไปตะการมุ่งหน้าสู่ตะการ เรียบร้อย รอสักครู่ครับเดี๋ยวก็ฮอดพอโดน อีกสามสิบ กิโลเศษๆครับรอสักครู่ครับรอสักครู่ครับพี่น้องขับรถอยู่
นี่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 
ดีใจบ่
โอเค อันนี้คือฟาร์มหนึ่งแมันบ่
อันนี้ฟาร์มมารับของ
ครับ อันนี้เฮา
อันนี้ฟาร์มฟาร์ม
เฮามาฟาร์มแรกแล้วแต่บ่ได้เข้าไปเบิ่ง
โอ้ถ้าเพราะว่ามีสองฟาร์ม
เดี๋ยวเฮาสิเข้าไปเบิ่งฟาร์มในเด้อครับ
แสดงว่า
เพิ่นเจ้าของเพิ่นอยู่ฟาร์มในว่าซั่น ไปใกล้จะฮอดแล้วครับ อีกแป๊บนึงนะโอ้ไก่ออกไก่หลุดคอกบ่ นี่ไก่หลุดคอกออกมาแล้ว
ไก่ดำ
กำลังพ่อต้ม
เออไก่ดำพร้อม
ไก่ดำ
ไก่ดำดำสีดำเนาะ
ราคาแพงนี่เนาะ แต่
ไก่ดำกับสีดำเนาะ
เออไก่มันสีดำบ่
มันเป็นไก่เนื้อดำเลย
โอ้คือว่า
เทพเทพเทพปูนหมอปืน
เทปูน
พื้นปูนบ่ครับ
แม่นครับแม่น
อ๋อ
มัน กำลังซับห้องสิบ่ได้ใหญ่ไปนี่เนาะ
พื้นปูนนี่ มีความสำคัญในการเลี้ยงไก่
อืมนั่นก็ได้สมมุติตัวว่าบ่ต้องเท
อืม
บ่ฮู้แล้วก็ยังว่าบ่รู้เนาะ
บ่ว่าคนนั้น
คือ การเทพื้นปูนนี่มันสิช่วยในเรื่อง พี่ว่าไปเลื่อนไปปิดประตูอ้ายนะยันงัวออกยันควายออก
อ๋อ
อ่า มันสิช่วยในเรื่องของการฆ่าเชื้อ
อ๋อเวลาเฮา
เชื้อ
สิลงไก่บ่
แม่น
อ๋อมันต้องฆ่าเชื้อก่อน
คือ คือนี่เนาะเฮามาเบิ่งไว้พี่พี่พี่ลองถ่ายนะพี่บ่ต้องถ่ายผมก็ได้ถ่ายผมบอก
อ่า ได้ อ่าได้ได้
ให้ผมบอกก็ได้
ได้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 
นี่ หลังจากเฮาเฮ็ดโรงเรือนแล้วปึ๊บนี่
ครับ โอ้มันฟาร์มไก่เลยครับทั้งเบิดนี่ลงเท่าไหร่ก่อนครับ
อ่า ยังบ่ครับผม
ลงถ้าแม่นลงใส่ทั้งเบิดนี่เท่าไหร่ไก่
อยู่ฟาร์มนี้มันประมาณสี่หมื่นครับ
สี่หมื่นตัว
เนี่ยถ้าลงพร้อมกันนะ
นี่นี่นี่เห็นเห็นบ่
โอ้ถ้าถ้าลงพร้อมกันได้เบิดนี่บ่
แม่น
โอ้นี่คือคือโรงเรียนที่เตรียมไว้ตอนแรกบ่ครับ
อยู่อยู่ฟาร์มนี่สิอยู่ประมาณหมื่นโตมันสิอยู่ประมาณห้าหมื่นนี่แหละครับค่าเลี้ยง
โอ้
ถ้าเลี้ยง
ฟาร์มที่
ได้เห็นนี่
ตัวนี้ก็
ผ่านมา
ตัวนั้น
เห็นบ่ฟาร์มที่ผ่านมาอยู่
เอ้ย ฟาร์มแรกอะเนาะ
นะ
พ่อกับพ่อนี่เป็นคนขี่รถ
นี่พี่ พี่คิดว่าพี่บ่บ่ทันเห็นมันเนาะ
ครับ
บ่ทันเห็นเห็นมีแก็บเนาะ
อ่าฮะ
โรงเรือนที่เฮาเฮ็ดแล้วมันสิเป็นลักษณะแนวนี้
โอ้อันนี้คือโรงเรือนมาตรฐานที่แบบว่า
หลังจากเฮาละล้าง
อ๋ออ๋อนี่อันนี้
ปูนปูน
ปูนกันกันเชื่อบ่
แม่นหลังจากเฮาอ่าเฮ็ดโรงเรือนแล้วเฮาก็ล้าง
บุ
ทำความสะอาดเลยเนาะ ฆ่าเชื้อเติมยาฆ่าเชื้อ
ครับ อ่าอ่า
แล้วก็โรยปูนขาว
รถปูนขาว
แม่นครับ
อ
ปูนขาวนี้
ื ม
อ่ามีอ่าฤทธิ์เป็นเบส มันสิช่วยในการฆ่าเชื้อ
อ๋อ
พอเราพักเหล้าได้แล้วสักพักหนึ่งเราก็เอาแกบเข้า อ่า หมายความสำคัญของของของพื้นนี่คือหยังก็คือการฆ่าเชื้อนี่ล่ะ ถ้าสมมุติว่า เราบ่เทพื้นเราเป็นลานลานลานดินธรรมดานี่
ครับ
พอเราเลี้ยงไปสักพักหนึ่งอาจสิเป็นสองรุ่นสามรุ่น สี่รุ่นห้ารุ่นแล้วแต่ความโชคดีของเรานะ
ครับ
อ่า สักมื้อหนึ่งมันก็ต้องป่วย
อ๋อ
พอไก่มันป่วยแล้วเราเอาโรคออกจากฟาร์มเราบ่ได้ออกจากพื้นแกบพื้นพื้นเราบ่ได้
เรา ไม่สามารถฆ่าเชื้อ
แม่นเราบ่หาเราบ่หาสามารถฆ่าเชื้อมันได้
ให้สนิทได้ อ๋อ เขาก็เลย เลยต้องเป็นพื้นปูน
แม่น
เพื่อสะดวกในการ
แล้วก็ล้างได้
ฆ่าเชื้อ
แม่น
เอาเก็บออกแล้วก็ล้างใหม่
อืม
แม่นเราเก็บว่าเราต้องล้างใหม่เราต้องล้างใหม่ตลอด
ล้างใหม่แล้วก็ต้องพักใหม่
แกบนี่พอออกมาแล้วเราสามารถเอากลับมาใส่อีกได้บ่
บ่ได้
เอาออกมาปุ๊บเราต้องไปใส่หน้าเลย
ก็เอาออกเลย ขายสิอืมขายเป็นขี้ไก่นั่นดิ
ขายแกบไปเลยไปขี่ไก่เอามันผสมขี้ไก่นำเลย
แม่น คือมันต้องมีเทคเทคโนโลยีมันจึงสิเอามาใช้ได้คือต้องเอาไปอบต้องเอาไปหยังจั่งซี้นะครับ
ครับ
ต่างประเทศเขาเฮ็ดแต่ว่าบ้านเราบ่เฮ็ดเพราะว่ามันแกบมันมี
ได้ แกบบ้านเฮามันหลาย เออ
ครับ
อ๋อเฮาแกบเฮามามันผสมขี้ไก่เฮาก็เอาไปขายหรือใส่หน้าเนาะ
แม่นครับ
ใส่ผักใส่หยังไปเนาะ
แม่น
เขาก็มาซื้อเป็นขี้ไก่แกบขี้ไก่จังซี่เนาะโอ้
แม่น ของผมนี่ก็สิแทบสิบ่พอพู้นล่ะบ่พอหั้นล่ะ
ขี้ไก่น่ะ
แม่นเพราะว่าเขาปลูกมันหลายแถวนี้
<laughs> เขามาเอานะคือ
แม่นครับ
เริ่มต้นโครงสร้างของการที่ เลี้ยงไก่นะครับเป็นนี่เป็นฟาร์มมาตรฐานที่แบบสร้างขึ้นมานะครับอันดับแรกเพิ่นแนะนำว่าต้องเป็นแบบนี้นะครับ คือพอแต่เตรียม กับ ปูนเสร็จแล้วนะครับ ก็เอาแกบมาลงเนี่ยครับ เอาแกบมาลงแบบนี้นะครับ
เฉพาะลูก
แม่นสองหลังมันหลังใหญ่กว่า
หลังมันหลังใหญ่เด้
แม่นแม่นแม่นมันหลังไง
เจ็ดแสน
อันนี้เหมาอันนี้เฮ็ดเอง
อืม
อันนี้เหมาเบิด
ถ้าเฮาเฮ็ดเองมันก็มันก็ประหยัดลงไปอีก
มันก็บ่ประหยัดดอกครับเฮาได้วัสดุดีกว่าเก่า
อันนี้ตลาดตลาดนี่หมายถึงเพิ่นมาเอาอยู่นี่เลยบ่ครับ
แม่
ผมไปส่งครับใส่รถรถผมนี่
ใส่ ใส่รถเจ้าของเมื่อกี้น่ะบ่
แม่น แม่นครับเห็นกลายไปอยู่บ่ครับ
ใส่รถนั่นแหละไปส่ง เออเห็นเมื่อกี้ครับ
เห็นเห็นเพิ่นเพิ่นว่า
คือเอาไปส่งเอาไปส่งอยู่อยู่หม่องเขาเลยบ่อยู่โรงงานเลยบ่
เรือนเขาครับ ส่งอยู่เรือนเขาเจ้า
อ๋อส่งอยู่เฮือนเขาเจ้าเลย
แม่น
อันนี้เขาเจ้าให้เฮาแปรรูปให้บ่
บ่
เอาแบบเป็นสิไปเลยเขาจะไปแปรรูป
แม่นเพราะว่าผมส่งแต่แนวนี้เด้
เขาจะไปแปรรูปเฮ็ดหยังของเขาเอง
แม่นครับ
ใกล้นี่นะบ่
อ๋อแต่จริงๆโรงใหญ่ขนาดนี้เขาอาจจะส่ง เขามาให้เฮาแปรรูปให้เขาเลยอาจจะได้เนาะ
ตัวนั้นเป็นอนาคต
แล้วแต่แล้วแต่เฮาสิไปเสนอถ้าเฮาไปเสนอร้านอาหารเฮาก็ต้องแปรรูปให้เขา
มันเป็น เออ แม่
อืมแต่แบบ
ถ้าเสนอตลาดสด
แบบ
โอ้ยโอ้ย
แบบนี้เขาสบายใจกว่า
นี่สิตื่น
บ่นั้นมันบ่ได้ยุ่งยากเลย
ที่ เดี๋ยวคือว่าตัวที่นี่มัน
นี่พอเฮาลงไก่แล้วนี่
ราคาราคาจังไดตัวนี้
มันก็สิเป็นแนวนี้ครับ
สมมุติว่าถ้ามาเอาเป็นแม่พันธุ์เป็นพันธุ์น่ะนะ
ใกล้ใกล้ใกล้หน่อยนี่
ตัวจำนี้มันขายยังไง หรือบ่ได้ขาย
เหล้านี่ผมบ่ได้ขายแล้วครับ
โอ้ไปส่ง
ผมขายไปหลายเนี่ยล่ะ
โอ้มีมีแต่ เลี้ยงไปเลี้ยง
แม่น แม่นครับ
อ๋ออันนี้คือเพาะไว้ถ้าเลี้ยงต่ออันนี้
บ่เป็นหยังเดี๋ยวติดต่อมาถ้ามีขายยามมีขายคนมาเอาจังซี่
บ่มีแม่พันธุ์ผมซื้อลูกมาแล้ว
นั่นแหละ
แล้วก็มาเลี้ยงใหญ่แล้วก็ขายเบิดก็ซื้อลูกมา
แล้วสิมา สิ สิมาซื้อลูกเอา
เอาลูกมาลง
บ่ได้พ่อเอง
แม่นครับ
โอ
ต้องติ้ดต่อนำเพิ่
คือ
แต่ก่อนแต่ก่อนผมเฮ็ดนั่นฟาร์มพ่อแม่พันธุ์ผมอยู่ทางนอกนะ
นถ้าเพิ่นซื้อมาก็มาเอานำเพิ่นจัง
ออกฟาร์มนั่นคือสร้างพ่อแม่พันธุ์
แม่นครับแต่ว่าตอนนี้หยุดหยุดเลี้ยงอยู่
ผลิตลูก
ซื้อลูกเข้ามาอย่างเดียวช่วง
ซื้อลูกมาลงเลยคือเอามาพักแหวงสี่ก่อนบ่เอาลูกหน่อยมา
ก็บ่แม่นพักนี่ก็เลี้ยงเลยนี่
มันติดอันนี้เลยตัว
เอามาเลี้ยงนี้เลย
แม่นครับ
น้ำอ้อม
โอ้
คือตามหลักวิชาการ
เออ
ตามอา
แม่น่ กัดยี่สิบหกอืม
ขอปศุสัตว์ในการลงไก่นี่
อืม
มันก็ต้องยี่สิบเอ็ดมื้ออย่างต่ำยี่สิบเอ็ดถึงเดือนหนึ่งคือจังโรคโควิดนี่แหละครับ
อืม แม่น
มันคือกันลักษณะการพักโรคมันคือกัน
อืม
โรคที่มันอยู่ในโรงเรือนที่มันสะสมอยู่ในโรงเรือนนี่อายุมันนี่ถ้าเฮาล้างแล้วเรียบร้อยเป็นโรคเหล้าว่างๆคือยี่สิบเอ็ดมื้อมันสิตาย จากเฮา
อืม
บางเทื่อมันอาจสิหลุดรอดมาจากการฆ่าเชื้อจากการโรยปูนขาวแต่ว่าภายในยี่สิบเอ็ดมื้อนี่มันสิมันสิ
อืม มันสิเบิด
บ่ยั่งจังซี่นะครับ
มันสิตายเบิดเลย
โรคบางโรคนี่โรคอ่าแต่ว่าถ้าเป็นไข้หวัดนก อันนี้คือ มันสิสะสมอยู่ในอยู่ในฟาร์มถ้ามันเป็น
ถ้ามันมี
แม่นนอกจากเผา เป็นแก๊สมาเผาโรงเรือนจังซี่นะครับมันสิเอาอยู่
ใส่ความร้อนสูง
ไก่ตาย
แม่นใส่ความร้อนสูง
ขาเลยบ่
หรือบ่ก็ยาฆ่าเชื้อที่มีฤทธิ์แรงๆจังซี่นะครับจึงสิฆ่าได้
อ๋อ อืม
ครับ แล้วก็แมลงแมลงปีกแข็งนี่ต้องมียาฆ่าแมลงอีกต่างหาก
เยี่ยมสนใจใช้ข้อมูล
บ่ให้มันมา
แม่น
มาลงกวนไก่นี่
แม่นยี่สิบเอ็ด ยี่สิบเอ็ดถึงสามสิบมื้อคือแบคทีเรีย เชื้อแบคทีเรียทั่วๆไป
แค่ แค่แบคทีเรีย
เอ้ยคอมเมนต์บ่ได้
อ๋อ
บ่ค่อยซื้อ
อ๋อเขาบ่ค่อยซื้อ
เขากดราคา
เขมรเขาก็สิมีพันธุ์ไก่
เป็นไก่พันธุ์ครับไก่พื้นเมือง
ไก่
เขาสิเอาอยากได้แต่ไก่บ้านไก่หยังแบบ
ไก่บ้านธรรมดา
อ๋อ
อืม
ไก่บ้านก็ไปปล่อยคนเต็มมานะ
นี่ บ้านเฮากับ มันคนละพันธุ์กับอันนี้บ่
นี้ก็ได้ตัว ไก่พื้นเมืองมันจะเป็นไก่บ้านเฮาน่ะใช่ไหม ไก่สามสายเลือด
ไก่ลูกผสมครับไก่ลูกผสม
ไก่ลูกผสมสามสายเลือดที่เห็นบ่ที่ ไอ้ซุ่มเกษตรเอาไป
อืมเอามาให้นะเอามาให้เลี้ยง
ให้เฮาเลี้ยงนั่น
อ๋อคือไก่พันธุ์นี่เนี่ย
อ่าไก่สามสายเลือด
อ๋อ
ดี
ออกได้อยากเลี้ยงไก่มาเลี้ยงเลย
แม่ผมลาออกจากงานมาเลี้ยงเลย
อ๋อเหรอ แล้วคิดบ่ว่ามันสิออกผลออกมาจากไหน
ก็ต้องสู้ซะก่อนผมคิดว่าต้องสู้กันซะก่อน
บ่ต้องพูดแล้วก็ยังว่า
คือลองมึงก็ลองมึงก่อน
จักตั้ง บ่ลองเอาจริงกันละโลดสู้กันซะก่อนให้เวลาห้าปีถ้าบ่สำเร็จก็ไปเฮ็ดงานใหม่
โอ้ขนาดนั้นเลยเหรอ
แม่น
ทดลองตั้งห้าปีเลยเหรอ
บ่คือในใจเฮานี่ถ้าห้าปีมันไปบ่ได้มันไปบ่รอดเฮาจังสิลาออก
ในในใจเฮาคือ
คือถ้าแม่นห้าปีที่เฮาเฮ็ดเนี่ย
แม่น
มันไปต่อบ่ได้เฮาสิล้มล้มโปรเจกต์นี้เลย
แม่นไปบ่แม่น แม่นครับ
ไปเฮ็ดงานใหม่
แม่นก็ต้องสู้กันซะก่อนภายในห้าปีเฮาต้องสู้กับมันซะก่อน
เออ
อ่า
เราเรามันเริ่มแบบโอเคที่สุดเลยว่าเอากูกูรอดแล้วเอาตัดสินใจว่านี่โอเค
เราเดียวนี่เอาโลด
เออ
เลี้ยงเราเดียวขายผมขายอยู่ประมาณสิบ
ประมาณ
อาทิตย์หนึ่งเจ็ดร้อยตัว
อ่ะ
รอดแล้วนี่ก็ก็ฮู้แล้วว่ารอดแล้วแต่ก่อนนั้นเฮาบ่ฮู้เด้
เหรอ เออ
ก่อนเฮาสิมาเลี้ยงนี่เฮาคิดว่ากูต้องสู้ประมาณจักห้าปีน่ะซะว่า
บ่รู้ เออเออ แต่พอมาเลี้ยงปุ๊บ
เพราะว่าเพราะว่าผมเอาเงินลงทุนผู้อื่นได้มาเฮ็ด
อืม
คืออา
ยืม
อ่าคุยกันกับอาตอนที่ผม
ห้า ห้าสิบห้าสิบเหรอหรือว่ายืม
เพิ่นให้มาลงทุนเบิดล่ะ
เออ
คือผมเรียนจบสัตวบาลมาเนาะ
เออ
แล้วผมก็ทำงานเกี่ยวกับสัตว์เกี่ยวกับไก่นี่แหละแต่ว่าผมเฮ็ดเกี่ยวกับไก่ไข่
โอ
ตอนที่ผมเฮ็ดงาน้ ก็คุยกับเขาไปพ้อนั่นพ้อนี่เขาก็บอกให้อาฟังจังซี่นะ
เออ
แล้วเพิ่นก็มาเฮ็ดสวนยางอยู่นี่พอดี
เอออย่างอย่างเนี่ย
อ่า อ่าผมผมก็เลยคุยคุยกันว่า อ่าอยากลองบ่ผมเห็น เห็นไก่แบบนี้มา
อืม
น่าสนใจอยู่ภูเก็ตเขาเลี้ยงส่งภูเก็ต ก็น่าสนใจก็คุยกับเพิ่นก็อ่าโอเคลองเบิ่ง มาลุยกันเบิ่งจังซี่นะครับก็มาก็มาลองเบิ่งเล่าหน่อยๆที่ผมว่าเลี้ยงว่าเจ็ดร้อยตัวพันตัว
อืม ลองรอบแรก
แม่น
เจ็ดร้อยตัว
มันบ่ค่อยได้กำไรดอกมันสูงกว่าทุกอย่าง
ตอนแรกเหรอหรือว่าหรือว่าจังได
แม่นครับ ต้นทุนมันสูงค่าอาหารก็แพงค่าลูกไก่ก็แพงจังซี่นะ
เอ้าแล้วมันสิรอดเหรอ แล้วมันจะไหวเหรอ
อ้าวเฮาเลี้ยงน้อยเด้ การต่อรองเฮาบ่มีเด้
เออ
อ่าเฮาเลี้ยงแค่เจ็ดร้อยตัว
เออ
เฮาก็ต่อรองเรื่องลูกไก่บ่ได้
อ่า
อาหารเฮาใส่แค่ เจ็ดสิบแปดสิบกระสอบเฮาก็ต่อรองบ่ได้
อืม
แม่นบ่ล่ะ พอเฮาเลี้ยงหลายขึ้นเรื่อยๆแต่ว่าเฮามีทางรอดแล้วเฮาขายได้ มีคนซื้อเฮา
คือมีคนซื้อเฮา
แม่นเฮาซื้อเฮาเฮาไก่เฮาบ่พอ
เออ
บ่พอเฮาต้องขยายฟาร์ม
เออ
ขยายมาเรื่อยๆพอฮอดจุดๆหนึ่งเฮาอาหารหยอดอาหารเฮาเพียงพอเฮาสั่งตรงจากโรงงาน
อ๋อ
ไก่เฮาหยอดหลายเฮาสั่งตรงจากฟาร์มพ่อแม่พันธุ์
อืมมันก็จะได้
อ่า มันก็ได้ถูกลง
ราคามันก็จะถูกลง
แม่นครับ
อืม เอาเราอาหารกับลูกไก่ทำมาซื้ออยู่นี่มันสิได้ถูกบ่
มันก็บ่ถือปานใดแล้วครับ
<laughs>
เมื่อกี้ก็ไม่ใช่
เพราะว่ายอดมันบ่ฮอด
มันก็ต้องมีการบริหารจัดการในจักหน่อยก็ต้องบวกคือกัน
อืม อืม
คือ คือนี่ เพจที่ลงนี่คือผมบ่ได้ขายอาหารผมบ่ได้ขายลูกไก่
ขายไก่
ผมขายแต่ไก่ใหญ่
อืม
ถ้าอยากได้ความรู้ผมสามารถแนะนำให้ได้ จังซี่นะครับ
อืม
ผมสามารถบอกได้
อืม
อาหารบ่ต้องเอากับผมไก่บ่ต้องเอากับผม
อืมแล้วสิได้หยังครับ
<laughs> ได้ความรู้ไง
อ๋อ
ได้วิธีการไง
เออ
ที่ผมบอกให้ฟังนี่ว่าแต่ก่อนผมเริ่มต้นจังไดนี่พี่ก็ได้ความอันนะ
บ่หมายหมายถึงพี่ หมายถึงเจ้าสิได้อิหยัง
บ่ได้อิหยังก็บ่เป็นหยังครับ <laughs> ผมผมบ่เกี่ยวว่าผมสิได้อิหยังหรือบ่ได้อิหยัง
อ๋อ
จังซี่นะครับ
ความสุขของเจ้าของ
อ่าผมจบมาจากมหาลัยเกษตรศาสตร์
บ่หวงวิชา
เออ
เอามันจบมาจากเกษตรเนาะ
มหาลัยเกษตรศาสตร์เขา บ่ได้สอนให้เราต้องมาเอาอิหยังกับ
เออ
ผู้ใดจังซี่นะ
เออ
ให้ให้มาแนะนำให้
แม่น
ให้เฮาทำมาหากิน
ถ้าคนมาหาผมแล้วสามารถเอาไปต่อยอดอาชีพได้
สามารถไปประกอบอาชีพได้เออ
จักสิบคน อ่าจักสิบคน ก็มันก็ถือว่าเป็นผลสำเร็จของผมล่ะ
อันนี้คือความภาคภูมิใจ
ของมหาลัยล่ะที่ความภาคภูมิใจอ่าสมมติพี่ไปโอ้ตุ้มตามจบมาจากเกษตรศาสตร์
เออ เออ
อ่าสามารถแนะนำให้ความรู้ได้
อืมแม่นแม่น
มหาลัยผมก็มีชื่อชื่อชื่อเสียงกันไปแม่นบ่ล่ะผมก็มีชื่อเสียงกันไปแม่นบ่ล่ะ
อ่า อืม
ซึ่งเฮาบ่ได้คาดหวัง ขอแค่ว่า
ให้
อ่า
ประสบความสำเร็จ
เขาพอเจ้าได้จากผมไปเจ้าก็ไปให้ผู้อื่นต่อ
เออ แม่น
จังซี่นะครับ
อ
ประสบความสำเร็จแล้วก็แนะนำต่อต่อ
ื ม
แม่น
โหยากนะส่วนมากเคยได้ยินมาแต่แบบว่าผมได้อะไรฮะ
ต่อไป
เราให้อะไรเฮา
ฮะ เออ
เฮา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 ให้อิหยัง
บ่ค่อยได้ยินในแบบนี้ <laughs> โอ้สุดยอด สุดยอดสุดยอด พี่น้องเพิ่นมาเบิ่งได้ตลอดบ่
หมายถึงจังไดครับ
ตามฤดู
สะเพิ่นสามารถเข้ามาเบิ่งฟาร์มเบิ่งหยังได้บ่
คือส่วนมากผมก็บ่ค่อยอยากแต่ก่อนอันนี้ไผมาเบิ่งก็ได้แต่ตอนนี้เพราะมันฟาร์มมันใหญ่ขึ้นมันมีความเสี่ยงหลายขึ้นนะ ไก่รุ่นหนึ่งก็ตีไปได้ตัวตัวละร้อยอะ
อืม อืม
รุ่นหนึ่งผมลงเป็นหมื่นก็ เป็นล้านนะต่อรุ่นหนึ่งอะถ้าในฟาร์มมี
อืม
สามหมื่น ตัวก็สามล้าน เฉพาะค่าไก่ ครับ
ก็เลยมันมันเสี่ยงเนาะ
แม่นคือสามารถถ้าพูดคุยได้ก็พูดคุยจังซี่นะครับ
เออถ้าผู้ใดสาถ้าผู้ใดอยากสิมาเบิ่งฟาร์มก็โทรติดต่อมาก่อนเลยครับ
แม่น แม่น
มันเป็นน้ำยามน้ำช่วงนำเด้ เผื่อบางเที่ยบ่สะดวกก็สิมายากแหน่แต่ว่าถ้า
แม่นแม่น แม่น คือคือถ้าคุยโทรมาหาผมได้ตลอด
เออ
เพราะว่าตอนนี้ผมบ่ได้ลุยเองแล้วผมไม่มีพนักงานลุยแล้ว
ให้ มีพนักงานให้เบิ่ง
ผมลุยอยู่ประมาณ สามสี่ ปีแหละ
ลุยเองเฮ็ดเบิดซุอย่าง
แม่นเฮ็ดเองหมดทุกอย่าง
อืมแต่ช่วงนี้ก็แนะนำให้คำแนะนำอย่างเดียว
แม่นครับ
เนาะอืม
คือ เฮาสิหวงไปเฮาจักสิหวงไปเฮ็ดอิหยังอยู่นะถ้ามีคนเฮ็ดได้มันก็ดี
อืม คือหมายถึงว่าการประกอบอาชีพของตัวเองนี่คืออยู่และอยู่ตัวแล้วเนาะ
มันก็สามารถเลี้ยงเจ้าของได้นะครับ
ที่เหลือก็ อืมที่เหลือก็แบ่งปัน
แม่นครับ
โดยที่บ่อยากได้หยัง
บ่
โอ้นอกจากสามารถ
คือถ้าซื้อกับผมมันก็ต้องบวกแหน่เล็กน้อย การบริหารจัดการ
อืม ถ้าซั้นก็แนะนำได้เลยว่าให้ไปซื้อไสอิหยังจั่งใด
แม่นครับไผโทรมาส่วนมากขามันไกลๆจากผมนี่ผมก็ให้เบอร์โทรไปเลย
อ๋อ
โทรโทรไปเบิ่งถามเบิ่งถ้าอยู่ทางเหนือทางเชียงใหม่ก็ให้เบอร์โทรไก่ไปดูหางดำที่เฮารู้จักอยู่ทางพุ่น
ครับ
ถ้าอยู่ทางภาคกลาง
หางดำ
ก็ให้ความรู้อ่า อ่าให้อยู่ชลบุรีที่ผมไปเอามาจังซี่นะครับ
อืม อืม สุดยอดบอกเบอร์ได้ปะ
ได้ครับ
ให้เพิ่นโทรมาถามอิหยังสิ
ได้ได้ได้ครับ
เนาะเบอร์อิหยังนะ
อ๋อนี่พี่ถ่ายคลิปอยู่
ใช่ว่าจะแต่ว่าสิทายเอาแค่เนี่ย
อ๋อ
แล้ว
ศูนย์แปดเจ็ด
ครับ
หนึ่งศูนย์เจ็ดแปดเก้าสี่สาม
อืมตูมตามเลยครับ
ครับตูมตาม
มี Facebook อิหยังอยู่บ่
นี่ครับปีดีทองล่า
เฟซ ปีดีทองล่าภาษา
ภาษาอังกฤษครับ
ภาษาอังกฤษปีดีทองล่าเลยครับ
ครับ
ถ้าเกิดผู้ใดสนใจเพิ่นพร้อมให้ความรู้ นะไอ การเลี้ยงไก่ทั้งเบิดเนี่ยครับ
แม่นจากประสบการณ์แล้วก็วิ
อืม
อ่ามีวิชาการ มาผสมแหน่ ส่วนหนึ่ง
ครับ
ส่วนมากสิเป็นเป็นเป็นประสบการณ์เพราะว่าไก่แต่ละชนิด อ่าหลักวิชาการส่วนมากก็สิเป็นไก่ไข่ไก่เนื้อ พวกนี้นะครับแต่ว่าถ้ามันเป็นไก่พื้นเมืองนี่มันสิ
อืม ประสบการณ์
อ่ามันก็สิเอาเฮาเอาเอาหลักวิชาการส่วนหนึ่งก็มาประสบการณ์
แล้วกับเอ่อหลักวิชาการเครื่องหนึ่งประสบการณ์เครื่องหนึ่งบวกใส่กัน
ครับเพราะว่ามัน มันบ่มีหลักสูตรตายตัวพวกนั้นนะครับมันบ่คือไก่เนื้อที่แบบว่า
อ๋อ
เอฟ ซี อาร์ ตรงเท่านั้นเท่านี้อาหารอิหยังจังซั่นจังซี่นะครับ
มันก็บ่ตายตัวขนาดนั้นเนาะ
แม่นครับแต่ว่าเราก็เอามาประยุกต์ใส่เรื่องวัคซีนเรื่องยาวิตามินการให้อาหารอิหยังพวกนี้นะครับ
ครับ
เอามาใส่นี่
อืม ก็ถือว่าเป็นความโชคดีนะครับที่แบบตอนนี้นะฟาร์มไก่เพิ่นบ่ทันได้เต็มพื้นที่ขนาดนี้ได้มีโอกาสได้เข้ามาเบิ่งฟาร์มแบบ แค่ โครงสร้างของฟาร์มแล้วก็วิธีการเลี้ยงนี่ ก็ถือว่าโชคดีที่สุดแล้วครับ ถ้าเกิดผู้ใดสนใจอิหยังจั่งใดก็ติดต่อเบอร์โทรเนาะแล้วก็
โทรมาได้ครับโทรมาได้
สอบถามเพิ่นนำเฟซนำหยังก็ได้เด้อครับ
คือ คือ อยากให้โทรมายามกลางเว็น
อืม
คือประมาณจักประมาณ โมงหนึ่งฮอดจักห้าโมงแลงจังซี้นะครับ
ครับ ครับ
เพราะว่าช่วงเวลาคือคือผมก็รับโทรศัพท์ได้อยู่ดอกเพียงแต่ว่ามันอาจเป็นเวลาส่วนตัวจักหน่อย
เป็นเวลาส่วนตัวเนาะครับ
ครับ
ก็ได้ข้อมูลไปหลายเติบสำหรับที่มาย่างเลาะเบิ่งสำหรับ ไอ้
มือใหม่
เออถ้าเกิดว่าผู้ใดอยากรู้ข้อมูลอย่างอื่นที่มันหลายขึ้นหรือว่าจะมาซื้อไก่กับฟาร์มเพิ่นนะครับพี่ตุ้มตามเนาะ
โทรมาได้
โทรมาได้ตาม
ครับ
ที่เบอร์โทรที่ให้ไปเมื่อตอนแรกนะครับ
โทรมาสิง่ายกว่าซึ่งง่ายกว่ามา
ง่ายกว่ามาเองเนาะ
แม่นครับโทรมาดีกว่า
เพราะว่าเพิ่นสะดวกคุยในโทรศัพท์ได้ก็โทรเอาก็ได้ครับแต่ว่าผมอยู่ไกลๆผมก็เลยขี่รถมาหาเพิ่นนำมาเบิ่งฟาร์มมาเบิ่งฟาร์มนำนะครับพ่อมากับพ่อนำพ่อเพิ่นก็ว่าเออไว้เกษียณมันสิมาเลี้ยงไก่
แม่น แม่นครับ
ให้เพิ่นเลี้ยงเล่น วันนี้ก็ได้ข้อมูลไปหลายเติบเนาะข้อมูลเบิดซุอย่างเพิ่นคุยนำได้ตลอดเลยครับเบิดซุอย่างเกี่ยวกับไก่เนี่ยเพราะว่าเพิ่นเชี่ยวชาญในเรื่อง
แม่นบ่มีห่วงโทรมาได้
อืมในด้านเรื่องไก่
ขอแค่ว่า ขอแค่ว่าถามมา
อืม
ต้องถามมานะคือถ้าหายผมเว้าไปมันก็บางเทื่อก็บ่บ่ฮู้ว่าสิเว้าตรงใดตรงใดเจ้า
บ่ฮู้สิเว้าไปทางไหน
บ่เริ่ม
มีปัญหาอิหยังจังซี่นะครับ
บ่มีหม้องเริ่ม
อืม
ต้องถามมา
หาข้อมูลคำถามมาให้หลายแล้วก็
แม่นมาถาม
มาเลยครับ
ครับ
ได้เบิดทุกคำตอบ
อ่า
นะมื้อนี้ก็
บางเทื่อทางออก คำตอบผมบ่ได้ผมก็สิหามามามาเว้าให้ฟังจังซี่นะครับ
อืม ถ้าเกิดว่าข้อมูลแต่ว่าจริงๆแล้วก็ประสบการณ์อีหลีแหละเนาะบ่มีอันไหนที่ตอบบ่ได้ดอก <laughs> อย่างผมก็ถามบ่เบิดเลยว่ามันเวลาผมมันน้อยผมมาค่ำนำมื้อนี้
<laughs> แม่นเอาแต่ประสบการณ์ แม่น ครับ
ก็สิกลับไปมันก็สิมืดนำทางนำได้ที่เหลือที่เหลือผมก็สิโทรมาถามเพิ่นคือกันครับนะขอบคุณหลายๆมื้อนี้สำหรับข้อมูล
ครับ ครับครับ
โอเค
ทุกอย่างแล้วก็
เออที่
อีหยังเนี่ยใกล้ๆก็มีเด้อครับไปเบิ่งใกล้ๆคิดว่าฟาร์มจนสภาพเป็นแบบนี้สิประสบการณ์ส่ำใดก็คิดเอา
ฝ่ายก็ฝ่ายฝ่ายจนเก่าหมดล่ะ
ฟาร์มไก่บ้าน ห้วยละเว แปดสิบแปดหมู่สิบสองนี่เบอร์โทรเนาะ
ครับ
ศูนย์แปดเจ็ดหนึ่งศูนย์เจ็ดแปดเก้าสี่สามพี่ตุ้มตามเลยครับ
น้ำแปดแปด มันนี่ออกแปดแปดบ่
นะ
แปดแปดนี่เราจะไปเลย
<laughs> ทีมงานเฮาซ้ำนี้ คลิปหน้าพบกันใหม่ครับ
เอาได้เอาได้มานี่ ดีใจ